สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่หลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่หลายเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับคือไพ่ The Moon ไพ่ ไนท์ถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Cups สองถ้วย The Sun แล้วก็เป็นไพ่ Ten of Wands อ่ะไม่ใช่ครับ Two of Wands แล้วก็เป็นไพ่ Six of Cups Four of Wands ห้าไม้ ไพ่ใบสุดท้ายได้เป็นราชินีถือถ้วย อิทธิพลใต้สำรับได้เด็กถือเหรียญ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ไนท์ถือเหรียญ ไนท์ถือเหรียญนี้นะครับเป็นราศีธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมังกร คุณอาจจะดิวอยู่คบอยู่หรือกำลังคุยอยู่กับคนราศีธาตุดินนะครับ เป็นราศีธาตุเดียวกับตัวคุณด้วย ก็อาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ที่อาจจะต้องใช้เวลากับการเข้าใจ การเรียนรู้การปรับอีกสักนิดหนึ่ง จริงๆคุณอดทนคุณรอคอยได้ เพราะคุณเป็นคนธาตุดินเหมือนกัน คุณก็จะน่าจะรู้ว่าแบบการคิดอะไรทำอะไรมักจะต้องมีเหตุ แล้วก็มีผล แล้วก็ต้องใช้เวลากับการแบบตัดสินใจอ่ะ อืม เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ยคือโคจรทับลัคนาของคุณเนาะ มันก็จะทำให้ตัวคุณรู้สึกอึดอัดใจบ้าง ทำอะไรมักจะเหมือนกับมีผลลัพธ์ในสิ่งที่มันแบบช้านิดนึงอะไรเงี้ยครับ ยิ่งโคจรถอยหลังด้วย ก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นดูช้าดูหนืดดูไม่ค่อยเป็นใจสักนิดนึง แต่ถ้าเรามองการไกลในระยะยาวนิดนึงนะครับ หรือลองเทอมไปอีกเนี่ย มีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่จะค่อยๆมีความมั่นคงและมีความชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณนะครับกำลังมีแนวโน้มมีทิศทางของการแบบใช้อารมณ์ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจหรือการนำทางคุณอาจจะต้องพยายาม ควบคุมในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้ด้วย เพราะมันมีไพ่ห้าไม้เกิดขึ้น ห้าไม้หมายถึงการที่ตัวคุณเองนะครับ กับคู่ครองคนรักอาจจะมีปัญหาใจกัน การไม่เข้าใจกัน มี mindset มีในเรื่องของเคมีไม่ลงรอยกันนะครับ ห้าดาบมันคือการ ห้าไม้มันคือการที่เรากับเขาอะครับ มีปัญหาและอุปสรรค แล้วก็เหมือนกับมีความรู้สึกที่ไม่เข้ากันเขาคิดอย่างเราคิดอย่างมันสวนทางกันนะครับ แล้วเราอาจจะมีลักษณะของความเป็นเนกาทีฟค่อนข้างสูงด้วย เพราะดาวเสาร์เนี่ยโคจรทับลัคและเป็นพินทุบาตนุรักษ์รวมไปถึงดาวเสาร์โคจรถอยหลัง ดาวเสาร์เนี่ยเวลาโคจรถอยหลังจะทำให้เกิดลักษณะของการที่โหราศาสตร์ไทยจะบอกไว้เลยว่าดาวเสาร์เนี่ยถอยหลังอยู่ในเรือนราศีใดจะสร้างผลกระทบในลักษณะของความรู้สึกและก็ภาวะจิตใจนะครับเหมือนกับจะจมอยู่ในอดีตมากเกินไป แล้วก็ค่อนข้างคิดซ้ำแล้วซ้ำอีก มีความรู้สึกเครียดกังวลหวาดระแวงอะไรแบบนี้เป็นต้นมากหรือน้อยอยู่ที่ดาวตั้งรับนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้แบบเหมือนราศีมังกรลัคนามังกรทุกคนอาจจะได้รับผลกระทบที่ต่างกัน บางคนอาจจะเครียดน้อยซีเรียสนิดหน่อยก็แค่จริงจัง แต่บางคนเนี่ยเครียดแล้วก็แบบกดดันเลยก็มีนะครับ แล้วแต่โดยเฉพาะใครนะครับ ถ้าเกิดมีดาวมฤตยู ดาวอังคาร ดาวอาทิตย์นะครับ หรือดาวเสาร์อยู่ที่ราศีมังกรอยู่แล้วเนี่ย คุณจะมีความเครียดกังวลเยอะกว่าเดิม ทุกข์ใจกว่าเดิม แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีดาวกุมลัคนาอยู่เลย มันก็อาจจะรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกแบบไม่ได้ไม่ได้ยึดติดมากจนเกินไป แต่ก็ยังตึงๆอยู่เหมือนกันเนาะ อะไรแบบนี้ครับ เพราะว่า The Moon มันคือสัญชาตญาณ มันคือความรู้สึก มันเป็นสิ่งที่ถูกกระตุ้นและปลุกเร้าตัวเราเอง ในเรื่องของสัญชาตญาณ คือมันคือความรู้สึกที่แบบลังเลสงสัยไม่แน่ไม่นอน มันคือความรู้สึกที่แบบไม่มั่นใจคิดอะไรได้ก็คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้น คิดอะไรได้มันก็คิดจะคิดว่ามันเป็นแบบนี้ แล้วมันเป็นในทางเนกาทีฟด้วย คือในแง่ลบด้วย เช่น เขาเงียบไป เขานิ่งไป ช่วงนี้ เอ๊ะ หรือว่าเขามีคนใหม่ อะไรแบบนี้ครับ มันเป็นการแบบคิดในทางลบนิดหนึ่ง ติดลบอะ แล้วก็ แล้วเราก็เชื่อในสัญชาตญาณของเราด้วยนะว่ามันต้องจริงแน่ๆเลยอะ เพราะว่าแบบปกติเขาไม่หายไปช่วงนี้นะ เอ๊ะ แต่ช่วงนี้เขาหายไป เอ๊ะ มันมีความรู้สึกระแวงแบบเนี้ยเป็นต้น จริงๆแล้วผม The Moon ขึ้นมาเยอะมากในสำหรับไพ่ที่ผมเปิดมา สิบสอง ราศีนี้นะครับ ทำมาเกือบ สิบ ราศีนี่แบบโอ้มี The Moon ขึ้นมาสัก ห้า ราศีอ่ะ อืม The Moon มันคือการหลอกลวง แต่ไม่ใช่การหลอกลวงถือหมายถึงเขาหลอกลวงเรา แต่เราตัวเองเนี่ยหลอกลวงตัวเองนะครับ คืออยากจะบอกนิดนึงว่า The Moon มันคือสัญชาตญาณ ถามว่าใครจะมาหลอกเราได้สัญชาตญาณไม่มี มีแต่ตัวเราหลอกตัวเองนะครับ หลอกตัวเองในที่นี้แปลว่าอะไรครับ คิดเองเออเอง นั่นคือการหลอกตัวเอง เหมือนแมวนะครับ มาส่องบ่อน้ำเนี่ย คิดว่าตัวเองเนี่ยดูใหญ่โต นึกว่าเสือดำนะครับ คือคือมนุษย์ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าเงาที่ตกกระทบคือเงาตัวเองแต่สัตว์เนี่ยเขาไม่รู้นะอืมบางทีน้องหมาบ้านผมเนี่ยเขามองเห็นในกระจกยังคิดว่าตัวเองอ่ะอ่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรมีปัญหากับกับ กับสุนัขที่อยู่ในกระจกอ่ะก็คือตัวเองอ่ะ <laughs> เขาก็รู้สึกกลัวเขาก็รีบวิ่งหนีเลยคือมันเป็นสัญชาตญาณที่ที่สัตว์เนี่ยจะไม่เข้าใจแต่ผมไม่ได้เปรียบว่าคุณเป็นสัตว์นะหมายความว่าคือถ้าสัญชาตญาณของคนก็จะรู้สึกแบบนั้นถ้าเราไม่รู้บางสิ่งบางอย่างเราก็จะคิดเอาเองว่ามันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนี้ทั้งที่ตามจริงมันก็คือตัวเราเองแต่เราคิดไปต่างๆนานาที่พูดเอาง่ายๆคือไพ่เป็นเนี้ยหมายว่าไพ่มโนไพ่ของความคิดที่ไม่ได้อยู่ในความเป็นจริงแต่คิดเอาเองว่ามันเป็นแบบนั้นแล้วก็เชื่อแบบนั้นด้วยจึงทำให้ mindset ของคุณกับเขาเนี่ยขัดแย้งกันเช่นคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่ว่างเวลานี้คุณชอบไปเวลานั้นเวลานี้ดูผิดปกติไปอะไรแบบนี้เราพยายามจับต้นชนปลายมาแล้วก็ขมวดเป็นปมสุดท้ายมันก็อาจจะไม่ใช่ความจริงแต่เรารู้สึกว่าเราอินไปกับความรู้สึกเหล่านั้นว่ามันเป็นจริงนะครับบางทีคุณอาจจะมีเซนส์ในบางอย่างที่ถูกต้องก็จริงแต่ไพ่ The Moon ขึ้นมาผมก็ไม่รู้หรอกแต่ไพ่มันบอกขึ้นมาแบบนี้ว่า คือไพ่อยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะใช้อารมณ์เกินไปกับการคิดการตัดสินใจบางทีมันอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานของความที่เราไปเห็นด้วยตาของเราเองด้วยซ้ำแต่เราคิดเอาเองว่ามันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนี้เราก็จะมีความวิตกความกังวลแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะคือไพ่ The Moon นะครับอันนี้อธิบายให้ฟังจะได้เข้าใจเนาะคือไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าถ้าเกิดคุณยังไม่มีเหตุผลนะครับกับการที่ถูกรองรับด้วยเหตุผลจริงๆคุณอย่าเพิ่ง action คุณอย่าเพิ่งรีบคุณอย่าเพิ่งเร่งคุณต้องเป็นเด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่าคุณต้องค่อยๆประคองไปเดินไปทีละก้าวทีละก้าวค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆมันเหมือนกับเราอะยังเป็นเด็กอยู่แต่เราพยายามเก็บเงินนะครับ เราได้ค่าขนมแค่วันละสิบบาทยี่สิบบาทได้วันละห้าสิบบาทร้อยบาทเราก็เก็บไปทีละเล็กทีละน้อยเป้าหมายเราคือเงินล้านอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง เงินล้านมันก็คือความสำเร็จมันก็คือความ complete ของเรา สมมตินะครับมันหมายถึงว่าเด็กคนเนี้ย ต้องการที่จะมี commitment หรือต้องการที่จะได้การแต่งงานแต่เขากำลังเก็บเงินขอสาวอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเหมือนตัวคุณอะที่กำลังก้าวไปทีละ step ทีละ step ทีละ step แบบเนี้ยมันจะดีและยั่งยืนนะครับแล้วคุณก็จะเข้าใจมากขึ้นทำให้ตัวคุณอะพยายาม adapt กับความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแต่อัศวินถือเหรียญเนี่ยเป็นอัศวินที่ช้าที่สุดใน ธาตุทั้งสี่จะมีธาตุดินน้ำลมไฟนะครับแต่ธาตุดินจะช้าที่สุดก็เลยทำให้ทุกอย่างแต่ช้าแต่ชัวร์นะช้าแล้วมั่นคงนะแบบนี้เป็นต้นก็เลยแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็จะมั่นคงในอนาคตข้างหน้าและพยายามอดทนตั้งใจรอคอยมีไพ่สองไม้ สองไม้หมายถึงการอดทนการรอคอยด้วยใจนะครับเพราะสองไม้มันคือการที่เราลงหลักปักฐานกับความรักความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็อยากจะอดทนเราก็อยากจะรอคอยเราก็อยากจะให้ทุกอย่างมันสมหวังไปในสิ่งที่เราต้องการแต่เราอย่ากดดันตัวเองอย่ากดดันคู่ครองคนรักอย่าคิดเอาเองอย่าคิดเยอะเกินไปถ้าเกิดคุณกำลังคิดมากวิตกกังวลนะครับไพ่ขึ้นมาแก้ให้ฟังว่าพยายามอย่าไปฉะกับเขาอย่าไปดิสกับเขาอย่าเพิ่งไปเรียกร้องใดๆนะครับเพราะมันจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นได้เนาะแต่ถ้าเกิดคุณพยายามปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดโดยการที่เราต้องรู้จักปล่อยวางกลมกลืนกับธรรมชาติมองการไกลในระยะยาวเหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังมองการไกลในระยะยาวนะครับมองไปที่ทะเลโดยที่เขาไม่ได้มองไปที่ถ้วยที่เขาสร้างมันขึ้นมาเป็นปราสาทเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มองไปตรงนั้นเลยเขาไม่ได้โฟกัสเลยและเขาไม่ได้กลัวด้วยว่าน้ำจะเซาะแล้วถ้วยมันจะพังลงมาเพราะเขามั่นใจเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกต้องมันคือสิ่งที่แบบถ้ามันพังเขาก็แค่สร้างมันขึ้นมาใหม่อะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะเขายังมั่นใจอยู่ว่าเขากับคุณน่ะยังสามารถที่จะยังรักกันยังสามารถที่จะยังเป็นคู่กันยังสามารถที่จะเป็น soulmate ต่อกันที่ดีได้นะครับและมันก็มีโอกาสเป็นแบบนั้นด้วยเพราะมันมีไพ่ Six of Cups เกิดขึ้น Six of Cups หมายถึงไพ่ของการที่เขาอาจจะมาขอคุณแต่งงานขอคุณมี commitment ขอในลักษณะของการมั่นหมายกันแบบนี้เป็นต้นเพราะว่าหกถ้วยคือการขอส่วนไพ่สองถ้วยคือการพันธมิตรหุ้นส่วนคู่ชีวิตกัน partner ชีวิตกันก็คือไพ่ soulmate ถูกไหมครับมันเป็นการเห็นพ้องต้องกันที่จะอยู่ใช้ชีวิตร่วมกันมันก็คือการแต่งงานมันก็คือการ commitment มันก็คือการมั่นหมายนั่นเองอันนี้คือการของไงการกลับมาใครมีปัญหาเนี่ยแต่ยังไม่ถึงกับเลิกลากันก็มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันถ้าเรารู้จักที่จะปล่อยวางกับตัวเองก่อนนะครับแล้วพยายามอย่า negative พยายามรับพลังงานในมุมบวก การรับพลังงานในมุมบวกในที่นี้คือรับพลังงานในเรื่องของจักรวาลกับตัวเรากับไพ่เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่ารับแต่ไพ่อย่างเดียวแต่คุณต้องรู้จักเอาไปปรับประยุกต์กับตัวเองด้วยนะครับเพื่อที่จะได้สมดุลแล้วก็ balance ได้ถูกต้องนะไม่ใช่รับเอาแต่ไพ่ดีๆแต่ไม่ได้ปรับปรุงพฤติกรรมมันก็ไม่ได้สอดคล้องนะครับไพ่เนี่ยต้องสอดคล้องกับการกระทำถึงจะเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณอย่าไปเชื่อนะครับว่าเปิดไพ่แล้วมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยผมศึกษาไพ่มาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วเนี่ยค้นพบเลยว่าไพ่เนี่ยไม่ได้ตรงขนาดที่แบบบอกชะตาชีวิตของคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าไพ่บอกแต่คุณไม่ทำทุกอย่างก็สูญเปล่านะครับเหมือนไม่ได้เปิดเลยแบบนั้นเป็นต้นดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าเราพยายามทำทุกวิถีทางนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีพยายามเป็นราชินีถือถ้วยนะครับราชินีถือถ้วยคือราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนนะครับ คุณพยายามปรับนะครับความสมดุลให้เข้ากับเขาให้ได้ พยายามเรียนรู้กับเขาให้ได้ พยายามที่จะต้องเหมือนกับอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตน พยายามที่จะต้องรู้จักจังหวะและโอกาส อดทนได้รอคอยได้ซื่อสัตย์จริงใจ รู้ไหมครับว่าราชินีถือถ้วยเนี่ยในตามตำนานเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ฉลาดคิด ฉลาดเลือก ฉลาดทำนะครับ รู้ว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำแล้วตัวคุณจะเอาชนะใจเขาได้นะครับทำให้เขาเนี่ยกลับมาหาตัวคุณได้ ต่อให้เราทะเลาะกัน ถ้าเรารู้จักที่จะยอมเขาบ้างนะครับ หรือเราปรับได้ เราเปลี่ยนได้ เราเข้าใจกับสัจธรรมของสิ่งที่เขาต้องการนะครับ มันไม่ต้องปรับได้ทุกอย่างหรอก แค่ปรับในสิ่งที่เราไม่ควรทำแค่นั้นน่ะ ทุกอย่างมันก็มีโอกาสที่จะกลับมามีความสุขความสมหวังอีกครั้งหนึ่ง แล้วโดยเฉพาะความเนกาทีฟอย่าคิดนะครับ อย่าไปคิดมากเนาะ ปล่อยวาง อดทนตั้งใจรอคอยแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป ความสุขความสมหวังกับคอมมิตในสิ่งที่คุณต้องการยังมีอยู่ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ คือไพ่สี่ไม้ สี่ไม้หมายถึงการเฉลิมฉลอง สี่ไม้หมายถึงการที่ตัวคุณเองนั้นเข้าใกล้ความสำเร็จ มันคือเอ่อสิ่งที่คุณต้องการ เอ่อมีไพ่เดอะซันมาอีก สองใบนี้คือความสำเร็จทั้งคู่นะครับ มันคือความสำเร็จทั้งคู่ มันคือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันแบบเป็นเจิดจรัสความสุขความสมหวังนะครับ The Sun เนี่ยคือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับของ Rider Waite เลย Rider Waite ก็คือหมายถึงสำรับไพ่ทั้งหมดนะครับ มันคือสิ่งที่ดีที่สุด มันคือความสุข มันคือความสมหวัง ดวงตะวันที่ใหญ่โตขนาดเนี่ยแล้วยังล้อมรอบไปด้วยทุ่งดอกทานตะวัน มันคือความเขาเรียกว่ามันคือความอบอุ่นในภาวะจิตใจ มันคือความสำเร็จ มันคือสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วได้สิ่งเหล่านั้น ส่วนไพ่สี่ไม้หมายถึงการเฉลิมฉลอง หมายถึงข่าวดี หมายถึงความสุขที่เรามีความพร้อมต้องกันทั้งคู่อ่ะ มันคือความบริบูรณ์เนาะ ดังนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะครับ ปล่อยวางความรู้สึกแล้วอย่ายึดติด แล้วพยายามอ่อนหวานอ่อนโยนกับเขามากๆ พยายามเข้าใจกับเขาแล้วค่อยๆเปลี่ยนแปลง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้แต่งงานกัน มีโอกาสได้คอมมิตเมนต์ และมีโอกาสได้มั่นหมายกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ